สวัสดีครับลุงบอล
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหากินซามตาย <laughs>
วันนี้ลุงบอลเฮ็ดหยัง
มื้อนี้
สู่กินครับ
ลุงนัทเพิ่นไปหาปลาเนาะพี่น้องครับกับลุงไกวสองคน ได้ปลามากหลายนึง แม่ครัวเพิ่นกำลังเฮ็ด ทั้งปลาสลงปลาสลิด แต่มื้อนี้มาแปลกไปหาปลา <laughs> จะได้หนูพี่น้องเอ้ย <laughs> หนู จานข้อเล่าไปอันนั้นมาน่าจะเป็นหนู เลี้ยงนะพี่น้องเนาะโอ้ตุ่มไงเลยพี่น้อง
FC ลุงบอลให้รีวิวบ่ครับเนี่ย
เพิ่นว่าว่า อาจารย์
เอ้ยซื้อ FC เนี่ยครับ
อาจารย์โอวางโอ้ยหัวหนูนะอาจารย์บอลมาสั่น คืออยากกินหนูกินอยากกินหนูยังน้อยยามอยู่มาสั่นเนาะ
ครับผม
ก็เลยที่แม่เราจัดมาให้
ครับ
ก็เลยนี่นะครับมี ผักยังมันมื้อนี้ ก็เครื่องครับพี่น้องใส่บักพริกแห้ง ใบมะละ มะเขือสองหน่วยหลังบ้าน แล้วก็ไอ้ ดอกแคพี่น้องใส่ซาบะปิมื้อนี้ลองเบิ่งกันนะว่านี่เป็นจังไดรสชาติสิคือเก่าบ่บุบ่ได้เฮ็ดโดนแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ยไปก็บ่ได้ไปเขาเจ้าดอกมื้อนี้ลุงนัทไปวานแหเอ้ย ไปวานแหพร้อมแล้วก็ ไอ้ใส่ด่างเนาะลุงนัทเนาะได้ปลาคอมาเพิ่นสิเฮ็ดรีวิวอีกเมนูหนึง ไอ้แกงปลาคอเนาะพี่น้องเนาะแต่มื้อนี้ ผมก็บ่ได้ไปนำเขาเจ้าดอก มื้อนี้ประชุมออนไลน์เนาะพี่น้องก็เลยก็ อ่ะให้เพิ่นไปจัดไปสองคนเพิ่น มื้อนี้
เดี๋ยวต้องบอกพี่น้องก่อนนะครับลุงบอลบ่มีลุงแหงนหรอเด้ครับ
<laughs> เข้าพรรษาแล้วครับพี่น้องเด้
ครับ
อพักได้พักเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดพักบ่ได้ก็บ่ว่ากันเบาๆลงแน่ เบาๆลงแน่ก็ ผู้ใดเศร้าบ่ได้ก็ค่อยๆเอา ไอ้ ที่ตนเจ้าของตับเจ้าของแน่ <laughs> เบาๆเอา
โอเคครับลุงบอลเดี๋ยวรอติดตาม
ผู้ใดมักก็บ่ว่ากันเนาะเอาเดี๋ยวตำเครื่องก่อนเด้อพี่น้องเนาะ
ส่วนผสมต่อไปครับ เอา ตอนนี้ลุงบอลกำลังลงมือครับ เมื่อกี้ให้เบิ่งอุปกรณ์ ตอนนี้เด็ดลุงบอลเริ่มสับแล้วครับ
เป็นตอนเด้อพี่น้องเนาะ นั่น
ครับ
ตอนน้อยๆแล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้อง
ครับผม
ผู้ใดใส่ตอนเนี่ยเฮ็ดตอนนี้ก็ตัดโลด หนูน่ะนี่มันเนาะ
ครับ ไอ้บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับตอนที่ไปห่าง อยู่รอข้างคลองครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวรอลูกบอลสับเสร็จเฮาไปเบิ่งขั้นตอนการที่ ลูกบอลปรุงนะครับโอเคครับแป๊บนึงครับแป๊บนึง
ตำเครื่องพี่น้องตำเครื่องก่อน เผ็ด เอาแบบนะพี่น้องมาเลย เตรียมตัวครัว
ครับ
ครัว
ลุงบอลเฮ็ดอะไรต่อครับเนี่ย
หัวมันแห้งก่อนนะพี่น้องเนาะ ตรวจเลยขัวใส่พริกเท่านี้แหละ
บ่ใส่น้ำมันบ่ครับ
บ่ใส่บ่ใส่
บ่
ไม่ใส่น้ำมัน
ไว้ครับไว้ครับ
บ่เป็นหยัง
มันสิไหม้แล้วครับมันสิไหม้แล้ว
บ่ใหม่บ่ได้ดอก ขัวเครื่องไว้ก่อนนะพี่น้องเด้อขัวกับเครื่องกับหนูใส่เหมือนกันซะก่อน
อันนี้ขอบคุณผู้ใดครับนี่
ขอบคุณ
FC ลุงบอล
อาจารย์โอครับ
จันโอ
อาจารย์โอ
ครับขอบคุณพี่โอครับ FC ลุงบอลที่สนับสนุนหนูครับ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวนี้ลุงบอล เฮ็ดแล้วที่ซวย
ปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อปลาแดก
นั่นล่ะ
เน้นปลาแดก ปลาแดกแน่เอากินหอมๆ
ครับ
เกลือใส่เกลือเม็ดเด้อพี่น้องเด้อ เกลือเม็ด <coughs> เกลือเม็ดมันจะบุกเข้มมันเลย โอ้ หอมเลยเนาะเหมือนกันเนาะ
ครับ FC ลุงบอล ดีใจกับลุงบอลนะครับเด้อไอ้บนบ่ได้เป็นโควิดนะครับ เพิ่นเข้าพรรษาแล้วครับ เพิ่นบ่ได้จัดลุงแหนแล้ว
หยุดก่อนครับพี่น้องพักตับช่วงนี้
โอเคครับเดี๋ยวรอติดตามมาลุงบอลเฮ็ดจังได๋ต่อไปครับแป๊บนึงครับแป๊บนึง
พูด
จังได๋ต่อครับลุงบอล
ลูกโดดเด้อพี่น้องเด้อลูกโดด
ครับผม
เอาไอ้เนี่ยมันสุกง่ายก่อนบ่ใส่หลายเด้อพี่น้องบัก เนี้ยก็คือ
เนี่ยมะเขือ
บักเขือ
อันนี้ยังแน่เนี่ย
อันนี้ก็ที่มีใบมะระพี่น้องเอ้ยต้นหอมผักชี
มันละ หอมผักซี่ผักอีตูโอ้ยผักอีตูแมน
กะเพรา บางยูผักอีตู
คนละเมนูคนละเมนู
ผักอีตูไทย
ครับ
หัวมันแห้งซะก่อนแล้วพี่น้องยังใส่น้ำล้างโคกข้างในละ โอ้ขวดกรุ๊บ
เดี๋ยวไปหานี่ครับตอน
เอาเลยครับ
โอ้ยพี่น้องฟังเสียง ขวดหม้อกระทะนี่เป็นตาแซ่บครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวรอลุงบอล ว่างหม้อครับไปซีมน้ำกันครับ อันนี้หัวหนูสูตรลุงบอลครับ แป๊บนึงครับแป๊บนึง จังไหนต่อครับลุงบอล
โอ้สุดยอดเลยบึ้มเลยพี่น้อง
คือควนกุบทีบกุบแรนเนี่ย
ดอกแค่พี่น้อง
<laughs> ฮึบ
ดอกแค่ปัดคืออย่างเลยแต่ใส่เมียสมัคร
ดอกแค่ใส่อ้อมหนูนมาครับเนี่ย
หอมหนู
รอติดตามครับ อีหยังอีกนะ
ผักใส่ เดี๋ยวนอนเลย
บ่นี่แม่นี่แม่ในมือนี่แม่
ผักใส่ครับผักใส่ต้นหอมผักชี
ครับผม
กะเพราเขาจะใส่ข้างไอ้สุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ไอ้อันนี้มันสุกจะข้างน้อยหนึ่งมัน รับรองว่า จวด
เลียซ้อนบ่ครับ
<laughs>
ลุงบอลครับแซ่บจนเลียซ้อนบ่ครับเนี่ย
แต่เป็นเจ้าสอนพี่น้องเอ้ย
โอ้ โอเคครับ รอติดตามครับพี่น้องรอติดตามครับ ลุงบอลใส่ผักแล้ว เคละเคละแล้ว แป๊บนึงครับแป๊บนึง นี่ครับลุงบอลกำลังจะบึ้มครับ
สุดท้ายครับใบกะเพรา
บึ้ม
กะเพรา บ่แม่นกะเพราโพดเหมือนเฮาบ่ค่อยหอมปานใด ธรรมดาต้องกะเพราโพดนะเฮาเนาะพี่น้องเนาะโอ้
มานี่ปิดล่อลุงบอลการสดนะครับเด้อ
ปองได้แล้วบาดนี้พี่น้อง
ครับผมแป๊บนึงครับแป๊บนึง ครับลุงบอล
ครับพี่น้องเราเลยเด้อ คั่วหนู มาพี่น้องลองชิม รสชาติเป็นจังได ลูกโดด
อืม อืม
ยังแซ่บคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย
มา
ฝีมือยังใช้ได้อยู่อ๋อเดี๋ยวลูกโดดเข้าไปนี่ข้าวเหนียวแล้วพี่น้องเนาะ
เดี๋ยว ผมขอลองนะครับเลย ขอลองครับขอลอง แซ่บปะครับ
นะครับพี่น้องเรียบร้อยไปได้พี่น้องเด้ออ๋อ แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย
นี่ลุงบอลคั่วหนูมั้งครับเนี่ย
คั่วหนูครับคั่วหนู ใส่สมปิยางพี่น้องเอ้ย มาแล้วพี่น้องหยดน้ำลายพี่น้องเดียวนะครับ
บึ้ม
แซ่บอยู่ครับพี่น้องมา ฝากสุดท้ายนี่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ขอฝากเพจหากินซามตายด้วยนะครับพี่น้องนะ กับ YouTube ติดตามให้แน่ขอบคุณหลายๆที่คนกดไลค์กดแชร์ให้ได้พี่น้องนะ เอาคลิปหน้าเฮา สิหาเมนูมาให้พี่น้องเบิ่ง ได้กินนำกันว่ามันสิเป็นจังได ก็ติดตามได้พี่น้องนะเอาไว้ทำเนี่ยก่อนนะพี่น้องนะสวัสดีครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับลุงบอลสวัสดีครับ